สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับเราอีกแล้วนะครับ Streamlight Thailand นะครับ วันนี้ก็ อย่างที่สัญญากันไว้นะครับ ว่าจะมาทำคลิปรีวิวอย่างละเอียดสำหรับเจ้าตัวไฟฉายติดปืน ProTac นะครับ Rail Mount HP-X Pro นะครับเพิ่งออกมาล่าสุดเลยนะครับ เป็นตัวล่าสุดที่ให้ลำแสงที่พุ่งนะครับ ได้ทำคลิปรีวิวแสงเปรียบเทียบไปแล้วเบื้องต้นนะครับ ก็เดี๋ยวจะให้เผื่อใครอยากจะไปดูนะครับ เดี๋ยวให้น้องติดเป็นลิงก์ไว้ให้นะครับ แต่วันนี้เราจะมาเป็น Unbox นะครับ แล้วก็รีวิวอย่างละเอียดว่ามันดียังไง มัน ต่างจากรุ่นHLX Pro ยังไงนะครับ เปิดมานะครับ กล่องก็จะเป็นกล่องมาแบบนี้นะครับ เป็นสีแดงมาเลยนะครับ โอเค พอมาพร้อมกับถ่าน CR 123 นะครับ 2 อันนะครับ ก็พร้อมใช้งานได้ทันทีนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ก็จะมี เจ้า ไฟฉายนะครับ ProTac Rail Mount HP-X Pro นะครับหนึ่งอัน นะครับ แล้วก็ ถ่านนะครับ CR 123A นะครับจำนวน 2 ก้อนนะครับนี่เราใส่ไปเลยก็ได้ ครับ แล้วก็มีพวกสติกเกอร์นะครับ แล้วก็แบชอะไรต่างๆนะครับ ส่วนต่อไปนะครับ ก็จะมีหกเหลี่ยมนะครับจำนวน 1 อันนะ แล้วก็จะมี เป็นสิ่งที่ Streamlight จะให้มา ในทุกๆห่อเลยนะ ก็จะมี cable tie นะครับ แบบหนายาว 2 อันนะครับ แบบแล้วก็แบบสั้นเล็ก 2 อันนะ แล้วก็มีคล้ายๆ เป็นแบบสกรู2ตัวนะครับ เทปกาว2หน้านะครับ ตัว เก็บสายไฟนะครับ ยึดกับราง Picatinny ของตัวปืนได้นะครับ M-Lock นะครับ ตัวยึดกับราง M-Lock นะครับ เผื่อปืนของใคร นี่นะยึดกับราง M-Lock ได้ แล้วก็จะมีพวก มีหกเหลี่ยมนะครับสำหรับตัวชุดราง M-Lock เนี่ยมาอีกน็อตทั้งหมด 4 ตัวนะครับ มี ชุด สายไฟนะครับ เสียบที่ ตัวตูดของสวิตช์แล้วก็เป็นมาพร้อมสวิตช์หางหนูนะครับ เป็นแบบนี้ ให้กล้องดูหน่อย ครับ ถามว่าตัว HPX Pro เนี่ยต่างกับ HLX Pro ยังไงครับ Sizing นะครับอย่างอ่อนเลยอาจจะ เพิ่มความยาวตรงบริเวณเลนส์มานิดเดียวนะครับ แทบจะดูไม่ออกเลยถ้าไม่เอามาเทียบกันนะครับ นอกนั้นเนี่ย body ด้านนอกเหมือนกันทั้งหมดนะครับ มันจะต่างกันที่ตัวลูเมนกับ Candela นะครับ ถามว่าลูเมนของตัว HLX Pro เนี่ยมันจะอยู่ที่ 1,000 ลูเมนนะครับ Candela เนี่ย 50,000 ก็จะให้ลำแสงที่ กว้างและสว่างมากๆนะครับ ส่วนไอตัว HPX Pro เนี่ยมันจะออกแนวพุ่งไกลนะครับ อันนี้แบบโฟกัสไกลมากๆเลย ก็คือลักษณะเดียวกับพวกตระกูลของพวก Surefire Turbo นะครับ ก็คือตอนนี้ Streamlight ก็จะแบ่งลายการผลิตของรุ่น ProTac เนี่ยสองแบบก็คือ HLX Pro เนี่ยก็คือจะเป็นแบบไฟกว้างนะครับ แล้วก็ครอบคลุมพื้นที่กว้าง ในส่วนของไอตัว HPX Pro เนี่ยก็จะเป็นลักษณะเทอร์โบโฟกัสตรงกลางที่แบบว่า hotspot เข้มๆเลยนะครับส่องแสงจะส่องออกไปได้ไกลกว่านะครับ เพราะว่า เจ้าแคนเดล่าของตัวนี้มันอยู่ที่ 105,000 แคนเดล่าเลยทุกคน เรียกได้ว่าแบบรุนแรงมากๆนะครับ ไกลมากๆ ใครที่ได้เอาไปใช้แล้วก็คือจะพอทราบนะว่ามันเป็นไฟฉายที่ส่องได้ไกลมากๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้นี่ขายดีด้วยนะ เดี๋ยวก่อนอื่นต่อไปเราก็จะมา เริ่ม การติดตั้งดูซิว่ามันติดตั้งยากไหมนะ ติดตั้งแล้วเป็นยังไงครับ วันนี้ผมจะติดตั้งบนเจ้าปืนยางนะครับ ผมมีปืนยางเหลืออยู่ โอเคนะครับ อันนี้เป็นปืนยางแบบของตัว SIG 516 นะครับ อันนี้เดี๋ยวก็ยึดกับราง Picatinny ไปเลยนะครับ ส่วนใครที่ ใช้ ยึดกับราง M-Lock นะครับ ก็ไขน็อต2รูนี้ออกนะครับ แล้วก็เอาตัว M-Lock adapter เนี่ยใส่เข้าไปแทนแล้วก็ยึดน็อตกลับได้เลยนะครับ วันนี้เราจะมาติดตั้งบนตัว Picatinny กัน อย่างแรกเลยก็เอาไฟฉายนะครับ ใส่ในร่องไปได้เลย เมื่อบิดแน่นดีแล้วนะครับ เรา ก็จะเอาตัว switch นะครับ เราก็ใส่สายไฟเราเข้าไปตรงนี้นะครับ ลักษณะนี้ทุกคนใส่ ปึ๊บเข้าไปปึ๊บ เอาสายไฟ ร้อยเก็บเข้ามานะครับ แบบนี้มันก็จะเรียบร้อยนะ แล้วก็ ไอตัวนี้ก็เหมือนกัน นะครับ ใส่สายไฟไปก่อน สายไฟสวิตช์นี่โยงมาแบบนี้ปึ๊บนะครับ เราก็จะทำการวางเขาไว้บนนี้ แบบนี้ นะ แล้วเราก็จะเอา สวิตช์เนี่ย เสียบเข้าไป นะครับ สายไฟเราก็ทำให้แนบกับตัวปืนไว้ประมาณนี้นะ อาจจะแรกๆอาจจะ แข็งเล็กน้อยนะครับ เรียบร้อยนะครับอันนี้ติดตั้งเข้าไปแล้ว แล้วก็ลูกค้าสังเกตนะว่าที่ผมบอกว่าเขาให้ cable tie มาด้วยนะ มี cable tie แล้วก็จะสังเกตว่าเนี่ยมันจะมี 2 ร่อง อยู่ตรงนี้นะครับ มันจะพอดีกับ ตัว cable tie ที่เขาให้มาเลยนะครับนี่ รัด 2 ช่องนี้ไปได้เลยนะเนี่ยอย่างนี้ เนี่ยเราปิดไว้อย่างนี้ นะครับ ลักษณะนี้ ติดตั้งไปประมาณนี้เราก็จะไม่หลุดละนะครับ เราก็เอามาเสียบ นะครับ สายไฟก็พยายามม้วนเก็บให้ชิดตัวปืนนะครับ หรือว่าจะเอา cable tie รัดอีกทีหนึ่งก็ได้ไม่มีปัญหานะครับ ไม่ผิด ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะ ก็จะ ตัวไฟฉายนะครับ ติดตั้งบนราง Picatinny นะครับ แล้วเราก็มีตัวที่ยึดสวิตช์หางหนูนะครับ พร้อมเก็บสายไฟให้อย่างเป็นระเบียบนะ Streamlight เนี่ยเขาให้อุปกรณ์มาครบจริงๆนะครับ พร้อมที่จะ ออกไปใช้งานได้เลยนะ ผมว่ามันก็คุ้มค่ามากๆเลย เรื่องไฟเนี่ยไม่ต้องห่วงนะ โอ้โห หน้ามืดเลย ดับเลยครับเดี๋ยวเรา spot เขาจะชัดนะ ตรงกลางนี่คือโคตรเข้มเข้มมากๆนะครับ แล้วก็ส่วนใครที่ อยากจะเปิดโหมด strobe ก็ทำได้นะครับ ส่วนใครที่จะเซตเป็น High Low High Strobe อะไรเงี้ย มันสามารถเซตได้หมดเลยนะครับสำหรับไฟฉายตัวนี้นะครับส่วนนะครับใครไอตัวเทปกาวสองหน้าตัวนี้นะครับ ที่เขาให้มาเนี่ยสำหรับใครที่ปืนไม่มีรางให้เก็บสายไฟแบบนี้หรือว่ายึดกับราง Picatinny นะก็สามารถเอาสวิตช์หางหนูเนี่ยแปะกับเทปกาวแล้วจะไปแปะไอตัวสวิตช์หางหนูตรงไหนบนตัวปืนของท่านก็ได้ที่ท่านถนัดนะครับ บางคนถนัดซ้ายถนัดขวาก็เลือกตรงที่แบบว่าท่านกดได้ถนัดนะครับเพราะว่าเป็นประโยชน์มากๆเลย ขอทำการเคลียร์ปืนให้เรียบร้อยก่อน โอเค ตัวนี้ไม่มีรางนะครับ ผมก็เอาติดไฟฉาย Streamlight นะครับ HLX Pro นะ แล้วผมก็เอาเทปหางหนูเนี่ยมาอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ เพราะว่าเวลาผมจับปืนเนี่ย ผมจับปืนอย่างนี้ปุ๊บ ผมสามารถกดได้ทันทีเลยนะครับ อย่างนี้ มันถนัดมือผมพอดี ผมก็แปะตรงนี้เลยนะครับ เอาเทปกาวมาแปะพร้อมกับสวิตช์หางหนู แล้วก็เอาเทปนะครับ มาปิดเก็บสายไฟไว้ก็ดูแบบ tactical ดีนะครับ ปุ๊บ นี่แบบนี้นะครับ นี่สวิตช์อยู่นี่นะครับสาย เวลาใช้งานก็ปุ๊บ ใช้งานได้เลย ส่วนใครที่ สนใจไฟฉายดีๆนะครับ ราคาน่ารักน่ารักแบบนี้นะครับ แล้วก็ให้อุปกรณ์มา ครบเลยนะ ก็ขอบอกเลยว่า ไฟฉายตัวนี้ProTac Rail Mount HP-X Pro นะครับ มาใหม่นะครับ 105,000 แคนเดล่านะทุกคน คือมันส่องได้ไกลมากจริงๆ แนะนำเลยนะครับ ก็ใครที่อยากจะมาติดตั้งแบบนี้หรือว่าเอ้ยเอาไปแล้วติดตั้งไม่ถูก ติดตั้งไม่ได้ บอกข้างล่างได้นะครับ มาที่ร้านแล้วก็เดี๋ยวผมติดตั้งให้นะครับ หาวิธีเก็บสายฟงสายไฟได้ให้แบบเนียนๆเลยนะครับ ก็ไอตัวไฟฉายตัวนี้สามารถติดได้หมดเลยนะ ทุกปืนที่เป็นราง Picatinny หรือว่า M-Lock นะครับ ส่วน ใครที่จะมาติดบน SMG หรือว่าปืน M4 56 หลวงอะไรพวกนี้ก็เอาเข้ามาได้เลยนะครับ สามารถติดตั้งได้ทุกแบบเลยนะครับ หรือพวก BB กันก็ติดได้นะ ใครที่อยากได้ไฟฉายที่ทนๆอยู่ได้นานๆนะครับ เพราะว่าสินค้า Streamlight ของเราเนี่ยตัวทางห้างปืนสี่พระยาเนี่ยก็เป็นตัวแทนจำหน่ายจาก Streamlight อเมริกาโดยตรงนะครับ สามารถส่ง ไปซ่อมหรือว่าส่งเคลมนะครับ หรือว่าอะไหล่ส่วนไหนมีปัญหาเนี่ยผมมีอะไหล่ไว้สำรองเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใครที่สนใจก็ติดต่อทางร้านเข้ามาได้เลยครับว่าส่วนใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ หรือว่าอยากให้ทำคลิปอะไรของ Streamlight เพิ่มเติมนะครับ ก็ แจ้งมาได้เลยนะครับ หรือว่าคอมเมนต์เข้ามานะครับ ก็วันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ